รักจังรักจังพังงาเราจึงมารวมด้วยช่วยกัน
อีกทางเลือกสำหรับพี่น้องเขตสองอำเภอคุระบุรีตำบลแม่นางขาวเขตเทศบาลตำบลคุระบุรีหมู่ที่หนึ่งตำบลคุระนายศราวุฒิประวิงวงศ์สทบอยหรือทนายบอยว่าที่ผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเขตสองอำเภอคุระบุรีทีมรักพังงาพัฒนาพังงาสทบอยหรือทนายบอยจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาคณะรัฐประศาสนศาสตร์วิชาการเมืองการปกครองจบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีวิชากฎหมายกำลังศึกษาระดับปริญญาโทคณะนิติศาสตร์วิชากฎหมายมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและกำลังศึกษาวิชากฎหมายเนติบัณฑิตไทยตั้งใจขออาสาเข้าไปเป็นตัวแทนเป็นปากเสียงแทนพี่น้องเขตสองอำเภอคุระบุรี มุ่งมั่นจริงใจพร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนจากใจสทบอยหรือทนายบอยนายศราวุฒิประวิงวงศ์ว่าที่ผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเขตสองอำเภอคุระบุรี
พัฒนาให้พังงา มั่งคั่งยั่งยืน